มาสูงพี่นมิงปัญญายายาศราการดังของรายการเสียนไปลอยจังมยายโปรแกรมสเทียบทำหนึ่งเมื่อไดตรองดับพี่นอะขากูชีวิ้งในเมืองไทยเมืองไทยแหล่ในกระันต้งทักกันกว่านวไล่ดิจกตอลอะไรบ้างวิกาเสียนไปลงหลายต่างมไใไปดังเพจแฟนเพจเสียนไปลอยจังมวยไทยยูทูบแหล่ ดิกดอกเลยทบพิดาวขานั้นหลายข้องหลายเสียงดังสีดากอการเข่าการพัดซัเจอได้มันเหมือนกันเนี่ยพิดอวก็เลยดีอยู่สี่ป้อเอ้ผู้เขาที่มองมันถึงละไรลาบมาดีรายการนีดหนึ่งอยู่ีเสียไปไล่ตรงดับพิดาวเขาดีเวียงสีป่ปอ เมื่อวาเสดางมามาตังကြောင်นําผู้น้อยเสดป่นกว่านะขาลุกพี่ในเสป่นกว่าพีนอันทนอะไรควรน่ะควรน่ะคุดีล่ะบ่าลัดป่าลัดขึ้นสดมကာင်ผู้นอยเสดป่นกว่าพระคุ มันได้ล่าขาดด้วยเนี่ยติลูกดังภายกลางสิได้มากเพราะม,มีก็เลยก็นหนึ่งม,มีจุ่มแม่กกองสีจุม้มจุ้งน่าเรากลัวมึงเจ๊ไรอยูอ่ม,มีคนสูงตังเกะเบลลัยโยซึมันกึ่งกลางเข้ามาสาบเล็กสีโปจะไหนเอมันจะมีนั่นนะกวน่าปืนทีเดีเขาก็ลาเจ๊ไหนเอาไว้ ปีนันไลยลองตั้งตีจะเข้ามาคขามาเลยอันว่าเข้ามาหิมจ้องนำหูหน่อยเขาทำลูกดังผายกานรัดป่ารัดเถืนมาอะไรอย่างงี้คนสีโป้คกคนลัดัดีไายกานประมาณยูย่มันเียนสึกเสดทูเด็บเด็เป็นไรปออ่ำมีกุลจ้องสูงแหล่ บอกเขาบ้างเอ้ยนี่นอะไรจำไว้เลยว่าต้หวันก็อยู่ในเมืองห่มดูเมียนมาอยู่ในจิงได้กว่าม่นเฮ็ดขุนก็หกสิบปีเมืองไปคำพองก็มีลูกคุยเป็นม่นจ้าคำพองก็เพเกิดเป็นลูกม่นคำพองก็เฮ็ดก็ม่นอําว่าใต้กุ้ยขี่ข้งยัง ปีนองขาปู่เจ้าคือเจอนีู่นะแต่อันนี้เจ้ามันมามันก็อมัอนเป็นใจามันก็เลยหนีจังมันก็เด้มีเนี่ยสภาพอะนนไรในห้องนี้กันอนไรเียะเรื่องในปัจันจิน่ะปีน้องอมบันยานางลอะไรนนพวกขามาด้วเยเงาลายมันขึ้นกลางเข้ามาเข้ามาหิมจงน่ำปูนหน่อยเสียป้วนเข้าก่อนไะละ ลาบมาลอ่ยจอมโสมันไหมฮะ yeah. ก็อดิมพัดหาปีานอทังหลายกวนสีบ่อก้อนหนึ่งอันนี้เล้วพิ้นดีหลามาว่าโอมหมวางเศร้าเป็นไอหมโหูตุกเขาายาวันเมื่อไรอองดีจะได้แน่เป็นเขาอยู่หลายๆอย่างใคจางมาวัไหนพระหมกอกู่ ปางกีเจ้าเนี่หมองมานเขากินข้าวหัดถึงเป็นย,ยียอยากสร้าง่ังเขีย้ยวปีนรองนั่นได้เออพลางมองอยู่บางกีมันถึงย้าสืบที่นั่นแอ้แหลพีพีซ้ำอยู่วันดวกาคนเมืองก็สำราบว่าตีนั่นก็มีมานเหมือนกันย้า ภายใต้นี่สิงก้องเดียกห้าโคเขยมปีมันมาห้าหม่งหันก,กันอยู่ก็จา้างเฮ็ดถือยือหลาก่อนหนึ่งงำเย็นก่อนหึงเปลี่ยนใจอือ,อําลักก็คุบว่วพูดดีตอบไล้ได้เมื่อเล้วได้เปิ้นจอมล่งตึกเพียวมวยกัดล่างจุ้งไม้พุ่ตงตาพุ่งโจดต่างเลือล้นไต้หลุดตุ้ง มันตองก็ได้เปียตุยานั้นมันเป็นไรเมือาา <c oughs> ่อนั้นเชลีเขาก็ตกกับตุยาเขาเลยแล่นใครตึกกับตุยาก็อย่าว่าจุ้มหลอจุ้มเนี่ยมันเป็นไรลูกค่อนข้างสิได้เหียมกันนั่นกุยสิได้ว่าให้ก็ตีบ่วนหันเช่นนั้นปีเนาะนะสิงห์นอลายติกันจาเขาอยู่เจลีตรงเขาว่าอยู่ที่ห้องนั่นก็บ่ย่อเขาเลยพอยื้อเฮาเขาก็ต้องยื้อเขาว่าว Ở dưới này có rằng mình quả này đang tàn xịt Bí đỏ mình xỉ bỏ Bí đỏ mình cho mê để lấy mơ hơn Bí đỏ mình nóng tính để lấy mơ hơn Bí đỏ mình nóng khiếu để lấy mơ hơn Quái có đi Ấm quái có đi Quái đẹp đi Quái có đi đẹp chạy Khơn ăn lũ ăn xung Ăn nhán lặng Chỗ áo khô khóng dưới này เสร็มือก่อนขึ้นป่อยบ่มีขึ้นน่ะเมื่ออยู่ขึ้นอันใดสวนเฮานาเฮาแว้งเฮานี่เกี่ยวมพี่น้องเฮาเบิ่งขึ้น่องน้องเขียว่องน้องปิง่องพี่น้องงสีป้อเฮาเดอำึงอำนาจทีไล่ค่อยขึ้นย้มึงเจ้าแก่แสเจ้าผ้าวงสีป้อหลนเจ้าผ้า อจ้าเกียเสียงตีลปอกขึ้นเงืนย่อเมื่อมองบ้านเขาเอาเฮียงสิพื้นดกผิวมวยกางจมายพงเฉียเอาจำตีเลหมดเยาะปีน้องปัญเฮงไรมาไล่เสียไปก่อง่มเฉลยเขาไรเสียไปก่อมพันดิจมมาเป็นผ่ายกุ้ยกะอันจมเนี่ยดีใจลองคนมืองาผ่าตีเลยมืออยู่เงินขึ้นส่วนไฮน้าตีไลเมือเฮ็ดขึ้น เย่าก็จะได้เมื่ออยู่เว่งกึกปึ้นเว่งสีโป้เข้าขาพี่ดาสีโป้อันต้วยอย่าเมียวจำปาโก,ก้เนี่ยฝากเชฟเป็นพีร่รายการนี้หนงย่าก็เตรียมมาปั่นหารถึงนี้หนึ่งอันในคู่เขาเว,ว่งสีโป้เป็นหือเป็นหาเอลองเต้มันถึงว่า,า,าดีเลยอจ้าหมายผมได้ผมเกี่ยวค่ะสวีมีนนิวส์เอเจนซี อันดันที่เสียนไปเด็กขราราชการกับง,งอะแงยกด้วยอินแต่เพราะด้วยน้ำกำมกือนดว่าขาราว่ารจะดีเข้าถึงในกลางมีในเดือทีส่สามลักถึงอยู่ว่าสามลักในถึงเยอะถึงห้ากว้างไม่ห้าสีปอนีแน่เกี่ยวกัเจ้ามีเดือลเกละเนเคข้า,าขราว่าเข้าขติดขัดใจต่อสู้ติโดโตเกียตขี้กับอามี แต่นี้ยอมบันซึกมานไดไงเดสมสมือเืียังสามนักเวยลาะัมปีจำอไหนปีนอ่ะตั้งไรว่เาได้ดยื่กับของกาเปีนได้ก็ถึงเงนนานน,น่นเป็ดเอ็ดเป็ดสองปดสามแปาห้าสิบโดนหอื้อมเล็ดกาปีนเงาเตอรนนน่ะจำนะสามนักเออแต่ห้าเยียนครูเส็ีส่องนะ่ะ ยังอะไรเห็ดก,กามานันอันเปยืเดกก็ต้นตีลเลยแรงทางนี้เจ้าคือเด็ไม่ใจไข่ไก่ในเอาผักใส่มาหินเนี่ยมาหินเดีวยะวะไข่ไก่เดวเอ้ผู้ปรวยเท่าไรลานมาได้แล้วไข่ไก่เนี่มาหินน่อะไรเคียงนะจะได้อกเขาได้เห,เหมือนไข่ไก่อันนี เอาผัดใส่หมักหินบ่ได้เด้อพี่น้องทั้งหลายเจ้ามาได้เหลียวเผามนต์เต่งพุ่งออกมาจินนะล้วนด้วยว่าถ้าบ่ดอซุย่าเฮียงสึกเฮียงตึกเฮียงขึ้งเฮียงกุนเฮียงออกไปเว่นกันเป็นปัญญาและเป็นอัญญะยิบมึงเว้ยหาถึงเมียของสิเกินกว่าโตสู่อยู่ที่อยู่ซ้ําเป็นที่บังอีแปนซ้ําคะเลเนี่ยซ้ําคะเลตินี่เจริญกวนขอเจ้านะเจ้านี่วันนี้ เหมือนไข่ไก่เสิได้พัดใส่บาหินกันหักหนุนอยู่หึงซุ้มน้ำติดจังกวยน้ำอารุยาแดงมันตายก็ถืออันอวา่านั่นแดงมันเดินได้ยาวยาวมั่นตายมั่นอ่ำยอมซุ้มสตีนหน้าตามัน่นเฮ็ดขุนกินวันกินเม,มืองเต็มมือเข้าไปเกิดเกิดมาเยาะันกับนเลยตามันเด็กป่วยพาปัน เมื่อหลอยปีนี้เฉยีก้อนขอกัดยินขึ้นเยอะอันว่านั่นด้วยอําพันเขียนกลางด้วยก่อมันมีอะไรอันนี้วยก่อเชองกระดิบยินโจมจอมมีน้อกข่าวิ่งสีบ่ออันเตเลรมืออยู่เพื่นขึ้นเมื่ันมีน้องชอบเมียน้องเขียวห้าลองปิงห้าเจอใน ไกวทิ่ง,งานโตกันเนินดาสร้างหูดีนายานาเหมือนฮะคนเมืองไหนมันเหมือนดวงหนา้าไอเขาจะนทเหมือนไายที่งานมาโตกันสร้างบูดีหนา้าอันนั้นก็เหมือนหอยเก้านะหนา้าหอยนี่ก็ยากหน้าเหมือนกันปีหน้าหลไรไตเจ้าของเห็นนินเจ้าของวันเมืองมีปืนเอาไว้จีนัรู้ อมีล็อกแต่ดีซ็อกอมีไลแต่ดีไปอไมีปิญญาแตด่ด้เอาตื้อด้าสรจขีบเอาว่าขึ้นให้เราเลี้ยก้อนขอหา้านอนฝันแลมองหันงอยู่เหมือนนกคุมมองหางปางตายมองหนกเหมือนนกจมมองหางเชียวเมี้ยวตีสันธีมากทางนี้เนี่ย ก็ตีไรเย็นกันสิเลยด้วยก่าสิ่งนั้นก็ย่ปุ่นได้ปุ่นจุ่มแอกองได้เดียววอามึงได้ป้นหี้มกันนเ้ืขนเขาปืนหิ้มกันนู้นอึนเฮาปืนปอกันปอกว่าปอกมาพาไม่ขึ้นตกบ่าตกมากเก่งเป็นเอากว่าโมองเข้าเป็นเอากว่าพี่ไพ่ก็มิเสาขึ้นก็ไววเจ้าเึ้นกว่าระดับาย อันนั้นผมจะว่าคนมึงนะสึกอันวันนั้นต่ออม,มีนำกัดพัฒนาหันเสรีเกียรติคีให้กัางวันมึงอึง่งเพียรนี้เลยจืดจากโปรยมีมาเปลืองมีมาตา่างมีมามีพลหดีสังอันนั้นผจะว่าอยู่ดีจุจ๊งแล้วทุลุกอยียิเดียนึ่คนมึงสี่แลงใครละสึกป๋องมาให้สุรามาสึกกรรกองให้ยอดกินข้าวสารคนมึงยอดกินเาานงนนินคนมึง อันนี้ต่อเตี้ยเหมือนคนเมืองนั่นมีหังมือแล้วเขาเดี๋ยวเราเอาให้จับเรื่องเสียเกียร์เจ้าคือเดีก็อยาออกมาเปี่ยนอีกคนเมืองเขาเลยตออเกียร์อะไรห้ามันไปเนี่ยวันวันเดียวแวหมัวนะเกียร์ขี่อะไรห้าเออเออเดี๋ยวแว่เอาอะไรอยูห้าอําเอาอะไรซิมก้ายางปาดังไม่ใจป้าเอาไว้กัาหนอใต้เดี๋ยวผมดวัะนั้มบุกเก็ซุ่มเขาอย่างวิ่งมาอีกมึงขี่อะไรอีกให้พี่น้องหาย แต่เขาตีอะไรมืองรลอยปีนี้นั่นเอมีเยอะนอนฝันเอาไว้เยอะโเป่าลงด้ออเราเลื่อนเข้าก็ออะไรเป็นธรรมดาลงเยอเนี่ยให้กูก็อ,อกูเอาไว้เสียมาหลายชามือยายาปันกติสัจ้าคุณมืองว่าปอดจมี่เมเตี๊ยงนั่นเด,ด้เดียดเด๊ยวหูไปดินอ่าเดี๋ยวโูไปดินเนี่ยน,นะ สภาวะเปิดเอาเปิดเอาตินที่ได้ไปเอาหูไปลิน้นกัศกาลมันยังเดือกอันแนได้เอาเองก็ไม่ได้ไม่เอาหูไปไปลิน้นเออเนี่ยกัศกาเฉียนชี้กัศกาผิดเปลี่ยนพีว่าน้องเขียวมันเดียกได้แน่ขามเอาหูไปลิน้นะกัศกามันยังเตียงนะป้อสีป้อมเตีย,ยกไ,ได้ก็ไม่ได้นะป้อสีป้อมเดือกไม่ได้ ำข,นนไขนนะำไปสีขาอันนี้เียวงนะขำไปสีขาเออกำบีด,อ,อ,ดอ่อมติ่ตวงไปอ๋อสีโป้เนี่ยมันเดเป็นกเมื่นนมอร้ยอยปีนี้เียเคนเขาจเสียนไปอยู่ีเลยว่าเฮี่ยวนี้มันมาไปสีขาทเดียว่าไงกอเสี่ยนกอลิแล้วรเราหลุดนั่นนะอะไรทุกคนใส่แล้วรเราหลุด heat e a t เราหลุดนะจะมีอะไรอีกอ่ะอะไรนะ ก็ไปด้วยกันทีอย่างน้อยเดี๋ยวซุ้มสิบกว่าสิบป่อก็เยอะกว่าน้ซุ้มอ่ะเพราะสี่ป่อกยอะก็น้ำตูนนะเพราะน้ำตูนเยอะเด้๋ยวสิบทำวันดวงน้ำชาหน้าไปกูเวลาเอาอย่างเดียวว่าเมืองหลวงเมืองมิดเมืองกุดเชื้อในมาเด็ปั๊บเพียวกัดล่างให้มันหมดใส เมืเอ่อวันล่างว่าปีนออะไรจื้อพันจื้อคือลอยตาอ้างอันนี้อีกนี้หันอะไรี้ผลองซืกกันสัมจ้ย่าปืนย่าเมือย่าเป็ดนญนาคือใดเจ้าหอเสียงเมืองหมอกขาวเมาเจ้าสีขันผ้าเจ้าสามหลวงภาคุณห้างเจ้าเมืองเขาเจ้ามีดีละเจริญน,น,นำคำ ta không kiểu đó áo mặc khô và thú thái ya hắn bên đây mới được hẹp biết lỗ quái xem bộ sự này li tay đủ mà nó mi hiện quay cả bị đau của bản thân là ai sự gì này để dùng nhau mà li loài đủ có mang đến quái quái sự loài có ông có có mang phụ này mà để cho mà hiểu này เต็มฮะมันมีอันเช่นนี้เขาขัดเจอสอนบรรลิกลิกรวยตาอังว่าหรือว่าหาเนี่ยกอบบดดองนี่เออเช่นนั้นรู้เนี่ยเมื่อเร็วได้ทิ้งว่าจันแล้วล่ะสิบตันที่แล้วฮะหาตันที่ในเตี้ยนี่ยากกว่าหงเฮียนจันจอมันดีเฮ็ดีแล้วผู้สนฮะตี้ยเก่าเจ้าสายวันฮะตีกยก่าเฮ็ดีน้ำชนะเฮ็ดเัีนจันสูงสูงไหม của ông Nguội nessions Nghĩa là 26 Nghĩa là 28 Nghĩa là 28 Nghĩa lời Nghĩa là Cảm ơn Cảm ơn Xin chào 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 Ông uống fence Pow Jeffrey Gotta like Docker Uống fence rồi บร์รบอรกาที่ไหนไลเซน์เฮ็ดปันละ้าบางก็ได้ราคาเอาข้าวยามเหลือสิได้มาเฮ็ดปันละสุดดีดูใส่ซอกดีนิเดียนว่นแหลว license, Panama, camera, ันไหนมีอะไรที street, ่ม <Yeah. S 2> <Ya. S 1> ันมีข้าวยำดโดูรนอะไรยังไงติ๊กกันมาก็ผมอยู่นู้นพูเรด่อยู่ไรเป็นอดร่นปล่อยบางก็ได้ราความสิวางมียะไรความสิเนี่ยมันก็จีใจอยู่บิดาหลายเพะเามอ อันนี้ก็เปลี่ยนไว้เอามาโดดไนซาลาในสับแดงในเอฟซีผู้บันเทิงเอาไว้ว่าเงาไลา่สีโปเ้เด็เฮ็ดหีก็มันดินเอาไล่เฮ็ดหีก็สิริลอยตึ้งหุไข่เฮ็ดหีก็เมืองลอยปีนี้ตึ้งเอาอ่ำไล่ย้อนมันมีมามันมีปืนปีนดอนอะไร อันนี้ย่าดิ้งหมดมาถางเรียกเนยเอาลองตีสิลักไว้อันเสียนไว้ลักเลยอันเจอลองตีก็ไม่น้องก็เตรียมใครลาก็หลักเนี้ยใครอ้างก็อ้างใครปันเนี้ยก็ปันเนี้ยุูยใจกว้างๆวฮับถอมผู้ภัยผู้ดัคุยกันลาบเ่ยมจะลองตีห้าเนี่ยุ่ยมันก็เลยเข้ามาถึงกลางไม่เนาจะได้อีกยขลามาแทงสามลักบาทก็ข่าวด้าพื้นดีเลยขลามันถึงสามักบาทในถิ่เนือเวียงอ่ะ มาามาเดี๋ยวมนค้างไ่าเนี่ีนาัหลายเขามาอะไดังเกี่ยนำกู้หน่อยกะล้วลุกดำภายการสินมากนาทังในเนี่มรัดยุ่มรัดหย่อน,นเนี่ยมาอะไรยว่ามาเนี่ยู้อ๋บอว่ามีก้นจอมสูงหมองบนเขามาไเนยก้นนพื้นดีเด็ดขาดจริงนะปีน้กมนกเนี่้งหลายเปลีนมาหลายหลายอน่มอนหมเลยมาเลยเป็นโอม,โมูปังเศา,าพระรโมกขโจปังกี คิมสิได้เขาขายแอร์พีพีอันอยูแหวกตีวันตุนการซื้อหน่อยมันก็มาถึงมันก็มาเอิ่มหยับหลายๆสายสิ่งตีพังใส่สีโป่งหนังควายให้โหกันเนี่ยเออจุ้มหัวบอลลอนตาหนอเลื่อนไม้พุ่งตาพุ่งโจ้เขาขายได้โศกห้ามห้ามห้ามคนหลังอัปปุ่นได้สองสามวันเนี่ยอยู่ไม่ยมาวา ทีบีสาวนล่วเราสาวมั่วบานใส่สนับค่ายะโอมปูนดีมาเจียมเขียวเสได้ปะ่ะฮับปีอกมันเขาเขาเวียงสีปูงกงจบไม่ได้เขาเหี้อะไรนะเออแล้วก็เดี๋ยมีสาวไต้ตู่ไต้ปอมเหมือน,น่ไหฮะฮปีหมองเขาป่บเขามานังเวียงนี่ไหนก็ไดีมีนันนะ่นเอ๊ะไปด้วยทางสองสามป่ะในมีรคกขาดเลยนะ กูกอ็อเลยด้วยเป็นฟิงของผู้อ่องเปลียวเตรียมใจก็ลีมเตรียมใจก็ลีข้าหลวงวัาวานนัวันนะั้นา,า,าสนับข้าใส่นาจริงๆอ็ง่งายมากๆอยู่จมพังตั้งหมอบหลงหมอบนันแอ่คู่ในคู่แหวนเนี่ยผิดบอกอาเจุยวาเขาเขาเวงดีคาร์โน่ไม่ได้เหมือนจอกเมฆเลยเหมือนน้องเขียวเหมือนน้องปิง้งไปด้วยทางสามัญสามันอะไรเด้อ เอาเกชเาจากปีกว่าที่นั้นก็ยินจมยุยอผมุันปีดอคขาดีเขามาอย่างตาหัดถึงเสียนไปตัวอยู่นะอยากดีมาแช่ละปุนเพี่พอมีเงาไลพิดารณาอมีสาวนมาเปิดเขียบตั้งเสร็จับมองมันเขาเขาวิ่งมืแอ้ะก็ตีขัดใจมาตออไหนใคร้ MC của bạn em vừa đóng đây mở xuống cả